สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊นุชจะมารีวิวเหลาตีนเห็ดตาบนะคะ พี่น้องมาดูเด้อ ไม่ได้หาค่ะ หลานสาวหามาเนาะ จ้าแผนกเหลาตีนเห็ดตาบจ้า มาดูจ้า อันนี้เห็ดตาบข้าวดอเด้อค่ะเด้อพี่น้องเห็ดตาบข้าวดอจ้า มาดูมาชมนะคะ เอฟ ซี เดี๋ยวเจ๊นุชจะเหลาตีนเห็ดตาบให้ดูเด้อค่ะเด้อ รับชมค่ะ มาจ้าพี่น้องเหลาตีนเห็ดตาบเด้อจ้าเด้อ เห็ดตาบข้าวดอจ้า พี่น้องเห็นไหมคะ เอฟ ซี เห็นไหมคะนะคะเดี๋ยวให้ดูก่อนเด้อเห็ดตาบข้าวดอจ้า เห็ดตาบข้าวดอสวยๆจ้า วันนี้เจ๊นุชมารีวิวเห็ดตาบข้าวดอนะจ้า จ้าเหลาตีนเห็ดตาบให้ดูเด้อค่ะวันนี้เด้อ พี่น้องเห็นไหมคะ ไม่ชินค่ะ ไม่ชินกับขาตั้งกล้องเห็นไหมพี่น้อง มันเคยจับนะเนาะ จับเอาสะดวกกว่า จับกล้องนะคะ จับเลย มีแต่ดอกสวยๆเลยค่ะ พี่น้องดู ตะมุตะมิ ดอกบานก็มี ดอกบานเต็มกระโตกแล้วจ้ะ มาดูแล้วค่ะเด้อ เห็ดตาบข้าวดอจ้า มันจะออกรอบสุดท้ายของปีนี้แล้วค่ะเด้อ เห็ดตาบข้าวดอนี่จ้ะ
สวัสดีค่ะ
หลานสาวค่ะ คนนี้นะคะ ไปหามาจ้ะ <laughs> คนนี้ไปหามานะคะ
ได้ไม่นาน
เจนุชนั่งเหลาอย่างเดียว ชอบค่ะพี่น้องชอบไปหาอยู่เด้อแต่หาไม่เก่งค่ะ เก็บเก่งแต่หาไม่เก่งนะคะ พี่น้อง เหลาตีนมันก็เก่งค่ะ ถนัดเหลาตีนนี่แหละค่ะพี่น้อง ไม่ใช่คำหยาบเด้อค่ะเด้อตีนเห็ดตาบเนาะพี่น้องพูดเหมือนกันไหมคะ เห็ดตาบข้าวดอจ้า
เข้าที่หลัง
เปื่อยทิ่มก็เยอะเด้อค่ะ น้องปุ๋มว่าเปื่อยทิ่มก็เยอะอยู่เด้อ
สองสามหมู่จะเก็บไม่ได้
อืม อันนี้ประมาณกี่ส่วนลูกประมาณ
หนูว่าอันนี้ขึ้นดอกพึ่ง ที่ว่ามีเยอะมาก
แบบนี้แหละของเนี่ย
มันออกไม่มันมันมันไม่ใช่หมู่ใหญ่
แต่เนี่ยออกพรรษาแล้วไปหารถวันนี้เนาะไปอืม
แต่ว่ามันเป็นหมู่เล็ก แต่ว่ามันจะออกทุกทุกพุ่มทุกพุ่มทุกพุ่มไป
จ้ะ
อ๋อ ดีแห่ง
เก็บตับไปน้อยจะไม่ได้เก็บเนาะแม่อืม หมู่นึง
ที่ได้ส่วนอย่างค่ะที่ได้ขั้นจะแล้ว เป็นเป็นไอ้นายรายการก็ไม่มาเนาะกับบ่าวสาวไม่ได้เก็บ
แต่แกงแซ่บแล้วพี่น้องมาเด้อมาเล้าตีนเห็ดตาบจ้า
เห็ดตับข้าวดอขามันจะสั้นๆ
อ่า บอกพี่น้องฟังหน่อย
สั้นแบบนี้ สั้นแบบ
บอกให้พี่น้องฟังหน่อยเป็น อะไรผู้เชี่ยวชาญเห็ดนะคะ <laughs> ผู้เชี่ยวชาญเห็ดตาบค่ะ
เห็ดตับข้าวดอขามันจะสั้นๆ
หาเก่งมากเลยนะคะ น้องปุ๋มนะ ป่าไหนรู้หมดทุกซอกทุกมุมทุกซอยค่ะพี่น้อง คักคักขนาดคักขนาดผู้เนี่ยค่ะ
เข้าไปดับ เมื่อคืนฝนตกฟ้าร้อง เอ้ยไม่ใช่ฝนไม่ได้ตกมาฟ้าร้อง
อืม
ใช่ค่ะ
นั่งทางเด้อ
แต่ถ้าไปดึงมาเลย
จองเธอมาได้เลยอีกมา
มาค่ะ มาแล้วตีนเห็ดตาบจ้า เดี๋ยวจะโชว์ดอกสวยๆให้พี่น้องดูเด้อ นี่สวยๆค่ะ โอ้ยขายาว ขายาวเป็นนางแบบเลยค่ะ สวยๆ เห็ดตาบกับเจนุชใครสวยกว่ากันเนาะ นะคะ พูดเล่นค่ะหยอกหยอก น้องปุ๋มบอกว่าเปื่อย เปื่อยก็เยอะ ทิ้งก็เยอะนะคะพี่น้องเด้อ ทิ้งเยอะอยู่เด้อ
เห็นอยู่เขาไปเอาลายมือเลยไม่แบบ
เมื่อวานนี่แหละเห็นเขาได้แต่เราไม่ได้ไป
เออบอก ทำไมไม่ชวน
เมื่อวานนี้หนูไปนะคือมันมืดแล้ว
ทำไมไม่ชวนน้าด้วยอ่ะโอ้อยากจะไปเก็บเด้
โอ้ยสั่งซ่อมรถเลยค่ะ บ้านช่างอยู่ใกล้ๆเลยค่ะ
เสียงรบกวนนิดนึงนะคะพี่น้อง ข้างๆร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์ค่ะ ได้ไหมเนี่ยเออมันไปแล้วค่ะ
เออไปแล้วเอาไปเอาไปลองแล้ว
เออ
คุณนี่เป็นตลอดเลยเนาะฟังเพลง
แล้วก็เราเป็น มาค่ะพี่น้อง
ถ้าเก็บได้หมดหนูว่าเต็มตะกร้าที่เอาไปนั่นนะ แต่ว่ายังเห็นอีกอยู่เลยนะ
โอ้
หนูยังเห็นอีกอยู่เลยที่ที่มันตุ่มๆ
ทำไมไม่ โทรมาแจ้งนะก่อนจะได้ไปเก็บให้พี่น้อง เอฟ ซี ดูเนาะ
ใจนะอยากโทรแต่ว่าไปเห็นแล้วมันก็มันเท่านะแม่
โอ
มัน้เท่าแล้วหนูก็ว่าโอ๊ยมันจะเป็นตะถ่ายปะเนาะนะนะเก็บไปเก็บมาสะสมไปเยอะ
เจอกันเจอกันเมื่อตอนแก่
เจอกันเมื่อตอนแก่วะซะ แต่ยังไม่โรยรานะคะ <laughs> ยังมีเรี่ยวแรงอยู่ค่ะ
ไม่อันนี้เขาเรียกบานบานกำลังดี
เนาะ
ถ้าแก่จะเป็นเหลืองๆแบบนี้นี่นี่
อืมเจ๊ก็ว่าพอดีอยู่เด้
นี่อันนี้ถ้ามันเท่ามันจะนี่ค่ะ
อ ให้พี่น้องดู
ใต้ดอกมันจะเหลืองๆ
เนี่ยถ้ามันเท่ามันจะเป็นอย่างนี้พี่น้องเด้อเนี่ย
นะดูห้อง
อย่างเงี้ยเยอะค่ะน้องปู่มาทิ้งเยอะอย่างเงี้ยทิ้งเยอะอยู่
ไม่ได้เก็บเอาไว้เอาไว้ให้เอาไว้ให้เพื่อนเป็นเชื้อ
มาได้บางส่วน
เอาไว้ให้เพื่อนเป็นเชื้ออยู่ในป่าค่ะ แต่ถ้าคนไปทีหลังเก็บก็ไม่เป็นไร
แฟนอยู่ เขาเล่าอยู่นะคะเสียง
พี่น้องเอ้ยนะคะ
ร้านซ่อมอยู่ใกล้ค่ะ
ม้วนกึบค่ะแต่ละมือแต่ละเว้นนะคะ
จะด่าก็ไม่ได้ค่ะร้านหลังเคย จะไปด่าไม่ว่าก็ไม่ได้ค่ะ
ร้านหลานเขยนะคะพี่น้อง
ด่านะไม่ด่าค่ะ แต่ว่าต้องรับสภาพค่ะ
ดูพี่น้องโอ้ยสวยๆเลยจ้า เนี่ยพี่น้องดูนะคะสวยๆ
ภาษาผู้ไทยเรียกว่าบานเค้งนะคะ
อันนี้นะบอก
เออ
ไม่ไม่อันนั้นตูมอันนั้นตูม
โอ้เขาเรียกบานเค้งแปลว่าอะไรพี่น้องเดี๋ยวเจนุชจะอธิบายให้
นี่นี่
โน่นโน่นโน่นอันนี้
ฟัง
นี่อันนี้บานเค้งนี่
บานเค้ง อืม
พอดีบานเค้ง
อันนี้บานตูมไอย
เอออันนี้ตูม
อันนี้อันนี้ตูม อันนี้เขาเรียกบานเค้งภาษาภูไทย เจนุชก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน อธิบายไม่ถูก
บานเค้งก็คือเหมือนหน้าเราตึง <laughs> บานตึงๆเนอะ
อ๋อเดี๋ยว ได้แล้วค่ะ ถ้าเปรียบอ่าบานเค้งดอกเห็ดตาบบานเค้งเนี่ยเจนุชจะอธิบายให้ฟังนะคะมันเหมือนหน้าเราตึงนะคะเหมือนไปฉีดโบท็อกมามันตึงนะคะพี่น้อง
ถ้า ภาษาไทยนะตึง
แต่เจนุชไม่ได้ฉีดนะคะ สวยอย่างนี้อยู่แล้วค่ะพี่น้อง
ธรรมชาติ
จ้า
เพื่อเพื่อจำ
เอาเถอะ
เพื่อ
ก็เรื่องผู้หญิง
เพื่อเพื่อ
เอาหน้าในมืออะไร
ไปเอาแม่เจรจาว่ามาอ้อมกิน
เอาเมื่ออ้อมเด้อเจ้าหอยแซ่บแซ่บ
ใจไปคุยอันอื่นมันเอาก่อน
ใช่
หอยแซ่บแซ่บหอยอะไรต่างๆโอ้ยสิเสยหน้ากันละเด้อมีดนะพี่น้องเอ้ย
ไม่เสยไม่เสยเห็น
มีด
นั่งท่าใดกับบ่คะ
จะจะเสยหน้ากันแล้วพี่น้อง
ไม่ใจจริงเลย
โอ
อัน้ เกรงใจพี่น้องค่ะหนูเลยอยากเอาขาขึ้นเลยนี่
เออ เอาลงเอาขึ้นเลยลูกถนัดอะไรเอาขึ้นเลยนะจ๊ะอ่าเนาะ
ชอบท่านี้
อืมเนี่ยเจ๊ก็จะเปลี่ยนท่าใหม่แล้ว ขอโทษนะคะเด้อมันบดถนัด เดี๋ยวอันนี้จังหน่อย
อ่ะมัสยาใส่ลูก
จ้า
ปีสไตล์
อันนี้ผัดเป็นน้อยน้อยแรกๆเบอร์ตองหลาย เนี่ยถ้าใบตองเยอะจะเป็นแบบนี้นะคะ ขาก็จะเล็กๆแบบนี้
ชอบจังเราตีนเห็ดตาบเนี่ยพี่น้องเอ้ยกินเลยเห็นเห็ดตาบอู้แกงแซ่บได้ขนาดนี้นะพี่น้อง
อันนี้เอาไว้รอน้องค่ะน้องจะมาพรุ่งนี้
เราพอสนุกแซ่บแซ่บทำมัน
น้องสาวน้องสาวเพิ่นจะมาพรุ่งนี้นะคะเอาไว้ค่ะไม่ได้กินค่ะวันนี้เหลาตีนเฉย
วันนี้จะเอาอันเท่าเอาอันเท่าให้นานากินก่อน ส่วนอันตูมอันอร่อยเนี่ยเอาไว้ให้น้องค่ะน้อง
อืม
ไม่เท่าค่ะไม่เท่าไม่เท่า
มาจากชัยภูมิ
พอดีกิน
เอาไว้ให้น้องสาวเพิ่นไปทำงานไกลบ้าน
เจ้ากันน้อยนะไม่ได้กิน
มันไม่ได้อยู่บ้าน
ที่ไหนเจ้ากันน้อย
เมื่อกี้คนเข้าไปดูประตูเราเมื่อกี้นี่นะแวบไป
โน้ย โน้ยก็เห็นจ้ะเจ้ากันน้อยนะได้นำไปกิน
เมื่อเช้าเมื่อเช้าป้าเดือน เจนุชเข้าไปดูไลฟ์ป้าเดือนป้าเดือนบอกว่าเจนุชเดี๋ยวกลับบ้านเดี๋ยวมาดูประตู มาได้แล้วนะคะป้าเดือนมาดูแล้วค่ะประตูเยอะแยะเลยค่ะป้าเดือน
ถ้ามาวันนี้ได้แกงแกงเห็ดตาบ
ประตูประตูสวยๆจ้า ถ้าป้าเดือนเห็นคลิปนี้นะถ้าป้ามาวันนี้ได้กินแกงเห็ดตาบด้วยจ้าเด้อจะแกงเห็ดตาบรอนะป้าเดือนนะ
หาลองเลย
ป้าเดือนทำงานอยู่กรุงเทพ อืม นะ ชอบค่ะชอบป้าเดือนคุยสนุก ป้าเดือนอยู่อุดรนู่น ใช่ไหมคะ ป้าเดือนผ่านมาเห็นคลิปนี้หนูพูดถูกไหมคะอยู่อุดรบ่คะหรือหรืออยู่ที่ไหนคะ
มัน ครับ
ที่ค่ะ แดงก็ได้เลยเมื่อไหร่ที่แดง ก็ได้เลยที่
ไปด้วยนะไปที่ไม่อีก เดี๋ยวนะเอาเอาเอาตรงนั้น เอ๊ะ มันมันคมเกินเลยก็เลย มีอีกนิดนึง เข้าปลาแอมเลยโอ้ย
เออ จริงนี่
แม่ซื้อมันไปโม่บุญว่ามันจะไป
ไม่รู้ ว่าเนี่ยนะไปแล้วก็นั่งเทเลยอยู่เนาะ
ยอม
เรา
นะกดคอมกินเลยไม่ว่า
โอ้ค่ะ
ไลฟ์สดบ่ ยังไม่จบ
ถ้าต้องเอาเรื่องนี้เลย
ตั้งจิตก่อน อ่านไปเรื่อยๆเนาะ แล้วแต่จะสั่งจินว่าคุณจะขายเท่าเลย
อันไหน
เฮ็ดเฮ็ดจินนั่นแหละ
เอ๊ะเหรอ
ไม่ได้เลย
อ๋อ
ขายแนวเลยขายแนวเลย
ใช่เขาได้เยอะวันนี้นะใครก็ได้ได้เห็นนะของกินนะมีแต่ดอกสวย
ขายขายแนวเลยน่ะ ขายเหรอ
เห็ดตาบข้าวดอกำลังออกพี่น้อง
จะจะสั่ง
ตอนนี้เป็นกระแสเนี่ย
อืม
ไปหากันตะพื้ตะพือเลยค่ะพี่น้องเด้อไปหามุมแจในก็ได้เลยค่ะเด้อนี่เด้อเห็ดตาบจ้ะ
อืม พี่เคยออกนะ
รอบนี้น่าจะเป็นรอบสุดท้าย
อืม รอบนี้รอบสุดท้ายแล้วจ้ะ
รอบสุดท้ายของปีค่ะรอกินอีกทีก็ปีหน้านู้น
รอบสุดท้ายของปีจ้าผู้เชี่ยวชาญบอกค่ะน้องปุ๋ม
เนี่ยหนูจะจำไว้เลยป่านี่นะคือออกพรรษาเนี่ยคือเขาจะ
อืม
ทุกปีคือออกพรรษาเลยค่ะตรงเนี้ย
อืมจำไว้ด้วยป่านี่แหละเด้อห้ามพลาดเนาะ
ก็ก็ตายไปได้
ได้เพิ่งเนาะแต่ปีวะ ซื้อเนี่ย
ค่อยโทรหาแล้ววะค่อยโทรหาเจ้าแล้ววะ
ไม่แล้วคอยไปเอาไอ้ตู้ไปเว้นซื้อ
โอ้จะไปหาเฮ็ดตาไปช่วยกันตากค่ะ หมูจะซื้อได้แต่เจ๊เลย
เดี๋ยวพี่น้องอาจจะฟังภาษาภูไทยแทรกเด้อเดี๋ยวเจนุชวันไหน อ่า ว่างๆมีโอกาส เดี๋ยวจะมานั่งพูดภาษาภูไทยให้พี่น้องฟังนะคะเด้อภาษาภูไทยเจนุชเป็นคนภูไทยนะคะ ขอโทษด้วยนะคะ ขออนุญาตพูดภาษาไทยนะคะ เอฟ ซี หลายๆท่าน จะได้เข้าใจเนาะค่ะพี่น้องเนาะจ้า
บางคนก็ฟัง
เดี๋ยวอืม
ฟังไม่ออกเนาะ
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยว คลิปหน้าเดี๋ยวเจนุชจะมานั่งพูดภาษาภูไทยให้พี่น้องฟังนะคะ เด้อม่วนๆนะจ๊ะ เราเราตีนเห็ดตาบไปด้วยคุยไปด้วยค่ะพี่น้องนะจ๊ะ
เออไปทางธนาคารเสร็จแล้วเนาะแต่ว่าเมื่อวานนี้นะหนูไปเดี๋ยวไม่เจอ มัน ที่ไหนออกบอกเลยวะ
เขากุ๊กมันนี่มันก็จะขึ้นไม่ขนาด
โอ้กลุ่มที่เริ่มนี่ออกหรือใด
นั่นเลย
อืม ออกแต่มันออกน้อยออกไม่หลาย
เป็นโรคโรค โรค
อืม
ยังตัวตัวข้า
อืมเดี๋ยวก็ค่ะ มันน่าจะมีผลโชงนี้นะมีเกินตัวสุดท้ายแล้วมันต้องออก
อืมอ๋อ
คันไม่ออกก็คือไม่ออกเลย
คืออ๋อโรค
จะให้พี่น้องเห็นชัดๆนะคะ มาเด้อจ้า มากินแกงเห็ดตาบกับเจนุชเด้อ ค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ เหลาตีนเห็ดตาบคลิปเหลาตีนเห็ดตาบเสร็จเรียบร้อยเด้อค่ะเด้อ มากินแกงเห็ดตาบกับเจนุชเด้อจ้าเด้อ มาเด้อค่ะเด้อจะแกงรอเด้อ เอฟ ซี ทุกทุกท่านมาเด้อค่ะ เจนุชเหลาตีนเห็ดตาบเสร็จแล้วค่ะ มากินแกงเห็ดตาบด้วยกันเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้จบเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ